สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ โปรแกรมและบอทนะครับของเซิร์ฟ Seal PK นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิดหน้าจอเกมมาแล้วล็อกอินเข้ามาแล้วก็เปิดตัวบอทนะครับ ก่อนหน้าที่จะล็อกอินหรือเปิดโปรเนี่ยให้เอาคีย์เนี่ยไปกรอกใส่หน้าเว็บก่อนนะครับ ในช่องใส่รหัสเครื่องนะครับ แล้ว username ตัวนี้เป็น username ของทางหน้าเว็บโปรบอทเรานะครับ แล้วก็ทำการเลือกจอเกมครับ อันนี้แสดงว่าอาจจะใส่ username ผิดนะครับ หรือยังไม่ได้ใส่คีย์ ในหน้าเว็บนะครับส่วนตัวผมเดี๋ยวเอาคีย์ไปใส่หน้าเว็บก่อน โอเค ใส่เสร็จแล้วก็เลือกจอเกมใหม่ครับ โอเค ฟังก์ชันจะขึ้นมาทีนี้ผมจะเลือก Channel มาดูที่ฟังก์ชันกันเลยนะครับ ฟังก์ชัน Fake Level นี้มันแทบใช้งานอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เราจะข้ามมา ตัวนี้คือมันจะทำการปาลูกดอกอัตโนมัติ ให้เราคลิก <coughs> ที่ลูกดอกให้มันเป็น เครื่องหมายเมาส์ที่มันเป็นแสงอะครับ พร้อมที่จะปา แล้วก็ติ๊ก และทีนี้การปาลูกดอก มันจะกลายเป็นปาไอเทมนั้นๆตลอดเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้เลเวลตัวนี้ผมยังไม่ถึงXP Unlimited ก็คือหลอด XP ตัวนี้ครับ หลอด combo จะไม่มีวันลดเลยครับ จะ combo ได้ตลอด โดยคุณไม่ต้องไปตามเก็บ ส่วน combo เนี่ย ควรที่จะอัพ skill ตัวนี้ให้ครบก่อนนะครับ บางทีจะมีโอกาสที่จะเด้งถ้าอัพไม่ครบ อันนี้คือผมยังไม่ได้กดอะไรนะครับ มันก็จะ combo เองเลย ประมาณนี้ครับ combo กี่ฮิตกี่ฮิตก็ลองติ๊กดู hack map นี่คือซูมใกล้ซูมไกลครับ เอาไว้พวกPVP หาตัว ฝ่ายศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือ monster นะครับ เลือกตอนเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนเพชรโบนัสนี่รู้สึกจะ โดนแก้แล้วนะครับ แบบให้สัตว์เลี้ยงกินของที่เราชอบก็คือเอาไว้ช่องแรกตลอดเวลา ส่วนนี้คือสัตว์เลี้ยงไม่หิว ก็คือถ้าเวล9แล้วบวก9แล้วก็ติ๊กเลย สัตว์เลี้ยงก็จะไม่มีวันหิวครับ Last Talk NPC ก็คือคุย NPC ตัวล่าสุดนะครับ แต่ว่าใช้ได้แค่ NPC Quest เท่านั้น เช็คคนก็คือเช็คคนในบริเวณครับ ถ้ามีคนในบริเวณเท่าไหร่ที่มองเห็นเราก็จะขึ้น1เพราะว่ามีคนวาร์ปเข้ามาครับ ถ้ามีคนกี่คนให้กดปุ่มอะไร หรือว่าหยุดอะไรประมาณนี้ครับ Auto ปั๊มนี่คือจะเป็น auto ของ macro นะครับ ไม่เกี่ยวกับระบบของเกม คือมันจะอ่านค่าว่าตอนนี้ HP เราเท่าไหร่ ตอนนี้ผมเนี่ย HP ตอนนี้ 97.6% ถ้าต่ำกว่า 80 ให้กด นำ9อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการก็คล้ายๆกับคนกดเอง ก็จะเป็นกึ่ง auto นิดนึง mana น้อยลงกว่าเท่าไหร่ก็ให้กดปุ่มไหนอะไรประมาณนี้ ต่อมา skill กว้างและหรือไกล ตอนนี้คือโดนแก้ไปหลาย skill แล้วนะครับ ก็คือจะใช้ คือแนะนำให้ปรับขึ้นทีละหนึ่ง ส่วนว่า ผมเป็นอาชีพ craftsman นะครับ มี skill นี้ติ๊กปุ๊บ แล้วพื้นฐานมาเนี่ยเป็น5กับ3อะไรประมาณนี้ พื้นฐานนะติ๊กปุ๊บมันจะขึ้น5กับ3ให้เพิ่มทีละ1ครับจนกว่าจะเด้ง ถ้าเด้งแสดงว่าใช้เกินนั้นไม่ได้แล้ว ให้ลดลงมาเท่าก่อนหน้านั้น สมมติว่าพื้นฐาน5แล้วเพิ่มไป6แล้วลองใช้ skill ดูไม่เด้ง แต่เพิ่มไป7เด้งแล้วกลับมาใช้แค่6ครับ อะไรประมาณนี้ ทุก skill เหมือนกันหมดครับ ทั้งกว้างและไกลให้ปรับแบบนี้นะครับ ส่วนบอท คือเป็นอะไรที่คนสงสัยมากเลย ให้ติ๊กเดิมก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็ที่ผมแนะนำก็คือเคลียร์มอนในบริเวณเนี่ย ให้หมดเลย ตอนมันเกิดเนี่ย เราจะได้ดูตำแหน่งของมัน นะครับ ตอนมันเกิดเดี๋ยวรอดูมันเกิด ว่ามันจะเกิดแบบไหนมันจะได้เกิดเรียงกัน มันจะได้เนียนเนียนกับคนนะครับสมมติมันเกิดตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง เกิดตรงนี้ ถ้าเราอยากให้มันตีตัวนี้ตัวนี้แล้วไปตีตัวนู้น เราต้อง add ตัวนี้ก่อนครับกด add เลขมอน แล้วก็ไปตีตัวนู้น ทุกครั้งที่เราเคลียร์มอนตัวนี้เสร็จ มันจะไปเคลียร์ตัวนี้แล้วก็ไปเคลียร์ตัวนู้นลองกดเริ่ม เนี่ยครับ รู้สึกว่ามันไม่เห็นตัวนู้นนะ สักครู่นะครับ ลองฆ่ารอบหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้คลิกอะไรแล้วนะครับ ตัวเลขที่มันวิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือตัวเลขตัวที่3เกิดแล้วครับ อันนี้ตัวแรก เขาจะเป็น3ตัวนี้ก็มันก็จะตีวนไปครับ ยิ่งตัวไหนยิ่งเป็น skill หมู่เนี่ยถ้ามีตัวอื่นเดินมาแจมก็คือเดินมาตีเราโดยที่เราไม่ได้ add mon ไว้เนี่ยก็จะ skill โดนไปด้วยโดยที่เราแบบไม่ได้เสียเลือดปั๊มฟรีนะครับ ต่อมาก็คือตั้งค่า skill ใส่เลขไหนหรือ F อะไรก็ตั้งตามนี้ครับ buff ก็ถ้ามี buff ก็คือเป็น buff ใส่ตัวเองนะครับแบบกดแล้ว buff เลยถ้าเป็นกดแล้วกดใส่คนอื่นอะไรพวกนี้ไม่สามารถใช้งานได้ครับ เซต AP น้อยกว่าเท่าไหร่แล้วกดนอนอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำครับ มาที่การเก็บของ ถ้าเก็บของเนี่ย ต้อง ถ้าเก็บของและต้องการพับจอต้องเป็นการตีธรรมดาหรือปาลูกดอกเท่านั้น อีกทีนะครับถ้าต้องการเก็บของแล้วคุณต้องการพับจอไปดูหนังไปทำอะไรก็ช่าง พับจอครับก็คือพับจอเลยคุณต้องตี combo ตีธรรมดาหรือว่าปาลูกดอกเท่านั้นไม่งั้น skill จะไม่ออกแต่ถ้าคุณ ต้องการ พับจอและ skill ไปด้วยคุณต้องห้ามเก็บของ เข้าใจนะครับ แต่ถ้าคุณอยากทั้งเก็บของทั้งใช้ skill คุณต้องคลิก skill ไม่ออกตรงนี้ แล้วคุณห้ามพับจอแต่คุณเปิดคอมทิ้งไว้ได้ครับเปิดหน้าจอแบบนี้ แล้วทุก5วิเนี่ยเมาส์คุณเนี่ยจะกลับมาเป็นเห็นไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ดึงไปนะมันจะคลิกหน้าจอครั้งหนึ่งเพื่อให้ skill มันเป็นการคลายเมาส์อะครับ ถ้าคุณอยาก skill แล้วคุณจะอยากเก็บของไปด้วยก็คือต้องคลิกติ๊กตัวนี้แล้วก็ใส่5พอนะครับ ที่แนะนำก็คือซูมให้ตอนมันคลิกเนี่ยไปคลิกอยู่พื้นซูมจนสุดซูมเข้าไปจนสุดแล้วก็ให้กล้องเนี่ยเป็นอยู่บนหัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็ปล่อยเลยทีนี้แล้วก็ตั้ง skill ไปแล้วก็ตั้งเก็บของไปด้วย หน่วงเก็บของถ้าของมัน drop มากกว่า 1 ชิ้นประมาณ2ชิ้นนะครับ ถ้าของ drop 2ชิ้น1ชิ้นหรือ2ชิ้นให้ตั้ง 1,500 แต่ถ้าของ drop ชิ้นเดียวตลอดให้ตั้งประมาณ 1,000 ความเร็วโปรแกรม อันนี้คือ ความเร็วของการคิดของโปรแกรมครับ ให้โปรแกรมค้นหามอนเร็วหรือเปล่าให้โปรแกรมเก็บของเร็วหรือเปล่าให้โปรแกรมกด skill เร็วหรือเปล่า อันนี้คือความเร็วของโปรแกรม ปกติก็ใส่สัก1,000หรือ500ก็ได้ครับแต่อันนี้ลองปรับเล่นกันเองอันนี้ bot pet ก็คือการให้อาหารอัตโนมัติแต่ว่าต้องเปิดจอค้างไว้โดยตั้งค่าตามนี้ครับ1024 คูณ 768แล้วก็ ครั้งแรกการให้อาหารเองต้องให้อาหารเองก่อน สมมุติว่ามันหิวแล้ว เปิดขึ้นมาก็กดให้อาหารด้วยมือ นะครับ และทีนี้ก็กด start การหิวครั้งต่อไปมันจะคลิกให้อาหารเอง เราก็ปล่อยไว้เลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อของ cash แต่ว่าใช้พร้อมกับการบอทไม่ได้นะครับ ต้องเป็นการยืนเฉยๆเท่านั้น โอเค ฟังก์ชันก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนหลักๆก็คือใช้บอทนั่นแหละครับ คุณสามารถเปิด 2 จอได้นะครับ เปิด 2 จอเป็นซ้ายกับขวา แล้วคุณก็ใช้ skill ไปด้วย แล้วก็ เก็บของไปด้วย ถ้าจอคอมคุณใหญ่นะ ก็เปิดคอมจอเกมซ้าย จอเกมขวา ที่เป็นจอเล็กนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรสอบถามตามเพจครับ สวัสดีครับ